สบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็มาพบพ่อกับป้าจ่อยอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเลย มื้อนี้ป้าจ่อยก็สิไปหน้าก่อนพี่น้องเลยเนาะ รถถีบไฟฟ้าป้าจ่อยก็ขี่บ่ได้แล้วพี่น้องเลยเนาะขี้ตมแบบนี้ ตกขี้ตมพี่น้องเลยเนาะ จ่อยก็สิย่างไปพี่น้องเลยมื้อนี้เนาะ เปื้อนเปื้อนพี่น้องเลยเนาะ ป้าจ่อยสิออกไปเมืองมาแม่ป้าจ่อยหวานก้าบ่เนาะพ่อแม่พี่น้องเลย โดยเนาะ มาพี่น้องเลยเนาะเฮากลับมาฮอดหน้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ป้าจ่อยสิพาเลาะลงมาเมืองตะกร้าป้าจ่อยพี่น้องเลย อันนี้คือตะกร้าเพิ่นบ้านพงเนาะ มื้อนี้ย่างมาพี่น้องเลย ขี้ตม ผู้กล้าแล้วก็ออกพลองพองแพงพี่น้องเอ้ย มีแต่ห้อยงัว นะคะกระบาลได้สี่ตาเนาะ ตัวนี้ก็ท่านออกครับ กำลัง ตัวนี้กำลังสิเตะปลอแปรก็มี ตัวออกแล้วก็มีพี่น้องเลย หากระบาลสี่ตาแต่ก็ เราสีถาบ้านอยู่ให้ใกล้เทียงพร้อมเนาะ ตะกร้าพี่น้องเลย ฝนก็สิตกแล้วเนาะ หลังหึ่งนะ ออกพลองพองแพง ก้าบ้านพงเอ้ยเนาะ ตายได้ดำง่ายอยู่บ่พี่น้องเอ้ย มีแต่ห้อยงัวเขา เราเห็ดหุ่นเผา เห็ดให้ไก่ย่านงัวย่านแต่มันบ่ย่านดอกพี่น้องเลยเนาะ กล้าบ้านพงนะมันออกบ่บ่ค่อยเสมอกันพี่น้องมีแต่ห้อยงัวเพิ่นมีแต่ห้อยงัวนะเขา ไปแซดป่านนี้มาป้าจ่อยแลนมา พาก้าแท้ๆบัดนี้ว้ายจุ่มข้าวมาช้างหรือเบิ้ง ฝนตกเบิดคืนหักน้ำจะปัดไปใช้เบิดเนาะพี่น้องเอ้ย น้ำแห้งเบิดเลย หากก็ได้ตะกร้าสี่ตาเนาะ นี่คือก้าบ้านพงพี่น้องเลย หากกำลังเตะก็มี รอบเล่ โอ้ ตัวอันเพิ่นหากระเตะก็ได้ โอ้มันก็เป็นก้าสองสั้นแล้วโลกก้าดำเนาะ เป็นเห็ดทั่วพี่น้อง ขวกเมียนพ่อบ่ให้งัวเข้าเนาะ หากก็ได้สี่ตาพี่น้องเลยแล้วก็เราก็สีบ้านอยู่ทั้งเทิงอีกเนาะ เดี๋ยวป้าจ่อยสิออกก่อนเดี๋ยวมาป้าจ่อยสิขึ้นมานํพี่น้อง หน้านี่เพิ่นยังบ่ทันละไถหุดพี่น้องย่านบ่มีบอนเลี้ยงงัวเนาะ ก็เลยบ่ได้ไถ ไถแต่ให้ไถเนาะไถทั้งดุมผู้ เดี๋ยวป้าจ่อยพาไปเมืองบอนเพิ่น บ้านปะเลยพี่น้องผู้ อยู่ผู้เนาะ นี่น้องเนาะ นี่คือเพิ่นบ้านปะเลยน้ำก็มีพี่น้องเลยเนาะ ยังบ่ทันออกพี่น้องเลย บ่ช่วงช่วงอันมือป้าจ่อยมาถ่ายนะ ขี้ดินมันแข็งพี่น้องเลยเนาะ ขี้ดินมันแข็งแล้วบัดนี้แหละมันถ่ายบ่ได้ เพิ่นถ่ายไป ก็บ้านหลายให้เติบได้พี่น้องเลยเนาะ <laughs> บ่ฮู้ว่าสิ ออกมาเป็นแบบใดเนาะ แต่นั่นเพิ่นไทยฮุดบ่หรือว่าเพิ่นไทยบ้านปะเลยเนาะ นี่ก็เพิ่นบ้านปะพี่น้องเลย ก็ยังท่านละออกเนาะ เขาก็ยังท่านละออกพี่น้องเลย ฝั่งนี้น่ะจะเป็นหน้าเพิ่นหน้าหน้าข้าเจ้าให้ป้าจ่อยเฮ็ดเนาะพังนี้ แต่ฝั่งนี้เป็นหน้าป้าจ่อยเองพี่น้องไอ้ฝั่งนี้เนาะ มันก็ บ่ได้ได้ข่าวได้หรอกพี่น้องไอ้หน้าป้าจ่อยเองกันเนาะ ตั้งแต่ป้าจ่อยหาเงินตั้งแต่ยังสาวพุ่นน่ะพี่น้องไอ้เนาะ ตั้งแต่ยังโสดตั้งแต่ท่านเอากับลุงบุญ หาเงินซื้อราคาซอง หมื่นห้าเนาะ แต่นดนๆแล้วพี่น้องเลย พอไร จะมีเงินปีหน้าป้าจ่อยว่าสิดุดแปลงให้ใหญ่ๆคือหน้าแม่น้องเปลวเพิ่นนี่เนาะ แต่พังนั่นน่ะเป็นหน้า น้องพะมีเพิ่น เพิ่นนั่นแหละพี่น้องเพิ่นบานปะเลย เต็มบ่เลยเนาะ จ่อยพาเมืองก่อนหน่อไม้เลยพี่น้อง ฮู้ว่าสิมีหน่อไม้บ่เนาะ มันชุ่มสิก็เป็นไตอยากหาอยู่แต่ว่าบ่ฮู้ว่ามันสิมีหั้นนะ ฮู้ว่ามันสิมีหรือบ่ ขี้ดินมันอ่อนชื่อแล้วฝนตกหำมันเนาะ แต่หน่อไม้นี่คือสิหายากอยู่หรอกพี่น้องเอ้ย พังทางนี้เป็นหน้าป้าจ่อยเองพี่น้องเลยพังทาง แต่ทางนั้นน่ะป้าจ่อยเห็นหน้าเพิ่นแน่เนาะแต่หน้าแม่ป้าจ่อยนั่น หน้าของพ่อเนาะอยู่ทางเทิงพุ่นพี่น้องใกล้เทียงพุ่นใกล้สังกะสีขาวๆพุ่นเนาะ ฝนกะสิตกก็ได้พี่น้องเลย เดี๋ยวป้าจ่อยสิพาเมือง ก่อนน้ำไม้ไผ่ไหม้เด้อพี่น้อง บ่ามันสิมีบ่เนาะ ฝนตกหำสิมันสิมีหน่อไม้บ่ พี่น้องเอ้ย มันก็บ่มีใดเนาะ แนวผลหากระตกเมื่อวานนี้ หน่อไม้เพิ่นก็คือสิปงบ่ทันหรอกเนาะ เพิ่นปลูกปงหมักอึพี่น้อง โอเคพี่น้องเฮาก็สิเมื่อแล้วบัดนี้เนาะจ่อยก็พามาเลาะ ตรงไห่ตรงหน้าพี่น้องป้าจ่อยก็มาเจาะมึงก้าป้าจ่อยเองเนาะมื้อนี้ ป้าจ่อยก็โอ้แต่เกือบตกคนาพี่น้องเลย จ่อยเห็ดหน้าคือเก่าพี่น้องเลยเนาะ แต่ว่ามันปีนี้มันแห้งแล้งเนาะปีนี้ จนชิดาอะไรยังบ่ได้อันดำหน้าอยู่พี่น้องเลย ปีกายนี่มันเกิดป้าจ่อยป้าจ่อยดำหน้าได้พี่น้องเลยเนาะ ปีนี้ยังไม่ได้ดำอยู่พี่น้องเลย ก็ถึงว่าแห้งแล้งเติบเนาะ ก็สิ มีแต่ก้อนมาขี้ไทยเนาะ ข้างหลังนี่ก็เพื่อนบ้านเข้าแล้วพี่น้องบ้านปะเลยแหละแต่ก็ เดี๋ยวมันก็มีแต่หญ้าเนาะ <sighs> ไปพี่น้องเลยจ่อยก็สิพาเลาะเมื่อแหละแบบนี้เนาะ เลาะขึ้นเทียงพุ่นแหละพี่น้องเลยเนาะ มันโมมีพี่น้องเลยเนาะไม่กะ ไปจ่อยไปช่องมึงก่ออะไรก็แห้งก็แรงปานมาสั่งเนาะ นี่พี่น้องเพิ่นบ้านก่อนออกเลยเนาะ หน้าน้องพามีเพิ่น บ้านก่อนก็ออกก่อนเนาะพี่น้องเลย หน้าไปจ่อย ให้บ้านให้บ้านพี่น้อง จงแม่นให้จงแม่นดำพร้อมเนาะ เพราะว่าป้าจ่อยเห็ดหน้าเพิ่นน้ำเด้พี่น้องเลย เห็ดหน้าข้าเจ้าแน่แล้วก็เห็ดหน้า อันนี้เป็นของหน้าป้าจ่อยเองตัวนี้เนาะตัวป้าจ่อยเหยียบยังพันในไทยหุด หน้าหน้าของพ่อป้าจ่อยนะอยู่เทิงพุ่นพี่น้องแต่มันไม่ได้ลายดอกแค่แบบว่า หน้าใกล้บ้านนะมันงามพี่น้องเลยเนาะ แค่ว่าหน้าใกล้บ้านแหละ เฮาบ่ใส่ปุ๋ยกะ ก็พอได้กินอยู่แต่ถ้าว่าเฮาใส่ปุ๋ยขึ้นไปอีกกะ อัปเกรดขึ้นไปอีกเนาะพวงเข่าวกะสินักกว่าเก้าพี่น้องเลยโดยเนาะ นี่ก็ยังว่าท่านไทยพูดก็มีพี่น้องเลยเนาะ นอกจากว่าเพิ่นเมียนเลี้ยงงัว แม่ป้าจ่อยเพิ่นเมียนเลี้ยงงัวเพิ่นแน่เนาะ ว่าแม่ป้าจ่อยเลี้ยงงัวเลี้ยงหยังเลยถ้าว่าไทยพูดเบิดบัด งัวนั่นสิบ่มีบ่อนเลี้ยง เอาอันเพื่องแม่นให้กินกะ เพื่อเฮาลำบัดตอนเฮาลำหน้าเนาะ เฮาสิยากเฮาสิบ่ได้ไปเลี้ยงเพิ่นเฮาก็เอาเพื่องให้เพิ่นกินสินะ ยามนี้เฮาก็ เลี้ยงไปตามนี่เพราะว่าหญ้ามันก็เริ่มโป่งแล้วพี่น้องเขียวชอุ่มเนาะมื้อนี้ก็โล่งๆพี่น้องเลยเนาะซื้อมาเยอะบรรยาเอ บรรยากาศ ที่ว่าเต็มปอดพี่น้องเลยเนาะ บรรยากาศเต็มปอดแบบหันใจโล่งพี่น้องเลย มื้อนี้ก็พามาเลาะเมืองปากก้าเนาะ จ่อยก็เห็นไห้เห็นหน้าคือเก่าพี่น้องเลย บ่เห็ดบ่ได้ดอกเนาะยามบ่มีข้าวกินได้พี่น้องเลย <laughs> เห็ดหน้าน้ำแม่ป้าจ่อยคือเก่าเนาะ ลุงบุญเพิ่นก็อาจจะบ่ได้เห็ดน้ำป้าจ่อยคือเก่า อาจจะเป็นป้าจ่อยเนาะเห็ดน้ำน้องพี่น้องเห็ดน้ำบ่าวโจมน้ำแม่อะไรพี่น้องเลย จำบ่เห็ดบัด ไหลมาซอยเพิ่นคือเก่าเลยเนาะ ฉะนั้นเราต้องเห็ดหน้า เอาข่าวเลยพี่น้องเลยเนาะ เดี๋ยวป้าจ่อยสิไปเมืองสวนเก้าแม่ป้าจ่อยแน่บ่มีพักอย่างแน่เนาะให้ป้าจ่อย เมื่อปลูกพี่น้อง จ่อยสิเอาผักอีตูแล้วเมื่อปลูก ปลูกพี่น้องกล้วยจิรออ้นใหม่เนาะ เป็นแต่ตื้น กล้องป้าจ่อยก็ต้อง ปรับเมียนนะนี่เลยพี่น้องเลย สมมติว่า เขากล้องหน้าแล้วก็ แส่เมียนนะนี่เนาะ ออกกล้องดังต่อไม่ ป้าจ่อยชี้ยางลัดขึ้นไป สวนแม่ป้าจ่อยเนาะ สีเอาพระอีตูแล้วเมื่อปลูกกันทำมี เอามานำมัน เพื่อนสาวไปเพิ่นเมื่อนั้นกับโบติดพี่น้องเนาะ จะเป็นอย่างป้าจ่อยปลูกผักช่วงนี้ปลูกอย่างกันยากยากพี่น้อง ปลูกไม่ว่าจะเป็นต้นไม้หรือว่า ต้นนี้อย่างเนาะ ปลูกหรือบ่ค่อยอยากติด หรือว่ามันแห้งมันแรงมั้งเนาะเอามาปลูกยามผลแบบนี้ก็อาจจะ ติดอยู่เนาะ เดี๋ยวลองมาอีกสักตั้งหนึ่งพี่น้อง นี่ข้างหลังนี่ก็หน้าป้าจ่อยเองเนาะ หน้าของพ่อป้าจ่อยเนาะ หน้ากะมันพอว่ามันบ่ได้ไกลบ้านพี่น้องเลย ย่างมามือนี่ขี้ตมเนาะ รถถีบรถถีบไปพาป้าจ่อยกับฝนตกชีกับเบิดซิดแล้วพี่น้องเอ้ย บ่ได้ขี่เพิ่นดอก <sighs> ไปเดี๋ยวไปเมืองอยู่สวนป้าจ่อยเลยเนาะ สวนแม่ป้าจ่อยเลยว่ามีอีหยังแน่เนาะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเราไปเมืองกันเลยเนาะ เนาะพี่น้องเราก็มาหอดหนองสระแล้วเนาะ แต่ก้าวน้ำหนองหน้าเราสำนี่เพอเวอร์อยู่แล้วพี่น้องเลย ปีนี้ยังบ่มีน้ำอยู่เนาะ น้ำแค่ฝนตกเมื่อคืนพี่น้องเลย แต่เก่าสำนี่ป้าจ่อยซื้อปลามาปล่อยให้เราแล้วสำนี่เนาะ ปีนี้ยังไม่ได้ปล่อยพี่น้อง นอกจากว่าน้ำหางก็มี น้ำนี่ก็น้ำฝนตกเมื่อคืนนี่ซ้ำมาเมืองสวนแล้วกัน มาหาต้นผักอีตูแล้วมาปลูกก่อน มีแต่กกมะเขือเนาะ มีแต่ต้นมะพริก พี่น้อง มะพริกอันเขียวนี่เนาะ มีแต่ต้นมะพริกนะ ต้นนั้น ใส่แล้วบัดนี้ ต้นผักอีตูเราอยู่ข้างในแล้วบัดนี้ บ่มีพี่น้องเลยเนาะ มีต้นมะพริกต้นมะใหญ่มะใหญ่ จ่อยก็อยากเอามาปลูกอยู่พี่น้องเลย มาปลูกแล้วมันบ่ติด ติดแต่มันหมากมันมันหล่นอ๋อนี่เลย จ่อยเห็นแล้วกก จ่อยสิเอามาปลูกเนาะ กูว่าเราสิเอาให้หรือเปล่า พี่น้อง บักตูนมึงอย่าไปห้าว เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ตูนตูน เอ๊ะเอ๊ะ โอ้ไปห้าวงัวแล้วผูกแม่มันก็ไล่ห้าวแล้วตูน ก็มะเขือในลายพี่น้องเนาะ ก็มะเขืออันเดแหล่มากน้ำเพื่อนป้าจ่อยนะพี่น้องเลย มะเขืออันทำมาเพิ่นวะ เขือแหล่ๆม่วงนะมะเขือม่วง เทิงบุญก็ยังไม่ได้มีอย่างไรเราก็ ผลหากระตกเนาะ เรากับบ่มีน้ำฮดพี่น้องเลยเราเลยบ่ได้ปลูก ขนาดน้ำมันกินน้ำงัวเรากินแล้วยังเมื่อแก่อยู่เพื่อนนะคุณเนาะ มาให้งัวกินพี่น้องใบมะขามอ่อน ต้มสิอึ่งเนาะ อึ๊บ ผลหากระตกพี่น้อง เหมือนกบหุงนะลูก มีหอนหมาก มีหอนหมากพี่น้อง นี่กบไผ่ตูแล้วมีกกหนึ่งเลยนะ แล้วมีไผ่ตูกกหนึ่งพี่น้อง อืมหอมเลยไผ่ตูหอมอ่ะ บัวจังไข่เราก็รัด เผาไผ่ถิ่มนะมันอยาก เจ็บมับแล้วนะเนาะ จึงได้ปลูกมาอย่าง หน่อยแล้วก็เอามาปลูกอยู่เทิงพี่พี่น้องแบบนี้เนาะ บัดอัน น้ำมีน้ำน้ำกระพลหากระตกคือเบาอะไร อืม พี่น้อง จ่อยใช้เมืองมากอันนี้ มาเขียบพี่น้องเลยเนาะ มาเขียบ ตุตู้ต้นต้นอยู่เนาะ อืม จับไปซื้อกระลน อย่างนี้ลนตุยเลย หมากเพิ่นพี่น้อง ลกอยู่ได้นี่เนาะ ยามนั้นแม่ป้าแม่ป้าจ่อยปิดเทื่อละก็เทื่อละก็ตาพี่น้องเนาะ แต่มันกำลังเริ่มเป็นลอก ก็เป็นหมากแล้วก็มี เขียบพี่น้องเลย น้อยนาเนาะชมพูนั้นเพิ่น เราให้แม่ป้าจ่อยเราให้ป้าจ่อยเอาเมื่อปลูกอยู่พี่น้อง แต่ป้าจ่อยบ่ปลูกเนาะจักสิปลูกวันใดหนนะ แล้วปลูกขั้นน้องสะ นี่ก็คือไหนาป้าจ่อยเนาะไหนาแม่ พ่อป้าจ่อยเนี่ยยังมาท่านน่ะไทยหุดพี่น้องไอ้ยันบ่มีบอลเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเนาะ ยันบ่มีบอลเลี้ยงงัว ควายเราน่ะบ่ได้มีหรอก ทางลมพุ่นกับเพิ่นไถบ้านปะเลยก็มีเนาะ แต่ทางนี้น่ะเม่นลำเอาพี่น้อง นาทางนี้เนาะ ลำลำมันก็สิได้เข่ากลัวบ้านเพิ่นว่า แต่ว่า เราก็บ้านลายอยู่พี่น้อง ใบใบมะเขียบนี่ ป้าจ่อยต้มใส่อึ่ง นัวนัวพี่น้องเลย ต้มใส่ไก่เนาะ มันเห็ดให้อันเปื่อย เปื่อยง่ายสินะชุกง่ายโอเคพี่น้องเลย จ่อยก็สิจบคลิปเพียงสำนี้ก่อนเพราะว่าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็พาเลาะทงไห้ทงนาเนาะ ก็ยังแห้งแล้งก็ยังบ่ทันนะมีพักมีหยังพี่น้องเลยเพราะว่าฝนหากระตกมือวานนี้เนาะตกแล้วก็ หึมฝนตกลิ้นเมื่อคืนนี่ก็เลยเบิ่งก็เป็นซุ่มๆแน่เนาะพ่อแม่พี่น้องแต่เก่าก็แห้งแล้ง ไถนาก็แฮบจะบ่ได้เนาะ โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องป้าจ่อยก็สิจบคลิปเพียงสำนี้ก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้อง จ่อยก็ขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเด้อเนาะ ที่เขาว่าเมืองคลิปป้าจ่อยที่บอกกดขามโฆษณาเนาะ ป้าจ่อยก็ขอบบุญขอบคุณได้หลายเด้อเนาะ กล่าวคำว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้อง